สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำวิธีไล่มดด้วยเปลือกไข่กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปลือกไข่ที่เรามีอยู่แล้วทุกบ้านนี่เราอย่าทิ้งนะคะ นำมาเก็บสะสมเอาไว้ค่ะ หรือเราจะล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่นี้ป้าไม่ได้ล้างนะคะคือเก็บสะสมไว้เรื่อยๆ แล้วก็เอามาคั่วแล้วก็ตำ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 ให้แหลกๆพอประมาณนะคะ หลังจากที่เราตำจนแหลกจนได้ที่แล้ว เราก็เอาเปลือกไข่นี้ออกมาใส่ภาชนะผึ่งไว้นะคะ ให้ความร้อนเนี่ยหายไปให้หมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาใช้นะคะ ซึ่งในเปลือกไข่เขาก็จะมีแร่ธาตุ มีแคลเซียมที่จำเป็นต่อพืช และกลิ่นของเปลือกไข่คั่วนั้นจะมีความ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแรงนะคะ สามารถไล่มดไล่แมลง ไล่ออกไปได้นะคะ ซึ่งมดเนี่ยเขาจะเป็นตัวนำเพลี้ยมาให้พืชผักไม้ดอกไม้ประดับของเรานะคะ วิธีการใช้ก็โรยรอบๆรอบๆโคนแบบนี้นะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของเปลือกไข่ที่เรามีนะคะ นี่ก็จะใส่ต้นบอนสีที่เลี้ยงไว้เพราะจะชอบมีเพลี้ย คือมดเขาจะนำเพลี้ยมาให้ต้นไม้ของเราอีกทีหนึ่ง เปลือกไข่เนี่ยมันมีกลิ่นที่เหม็นค่ะ มันจะช่วยทำให้ไล่แมลงไล่มดไปได้นะคะ จากการทดลองทำมาหลายๆ ครั้งแล้วปรากฏว่าใช้ได้ผลก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพราะทุกบ้านก็มี เปลือกไข่อยู่แล้วแน่นอน เราก็แค่เก็บมันเอาไว้นะคะ นี่ในแปลงบอนของป้าในกระถางบอนของป้าก็มีผักสวนครัวด้วยนะคะ นอกจากเราจะใส่ไม้ดอกไม้ประดับแล้วนะคะ พืชผักที่เราหว่านไว้ในแปลงที่ดินเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีหอยทาก มีทั้งหอยทากตัวกลม หอยทากตูดแหลมนะคะ เราไปโรยเปลือกไข่นี้เอาไว้ค่ะ นอกจากจะไล่มดได้แล้ว เปลือกไข่นี้ยังไล่หอยทากได้ด้วยนะคะ